เดี๋ยวจุกนมเสียอีกนะลูกไม่มีตังค์ซื้อดูสิ อ้อมดูต้องสองมือจับนมได้จะกิน
โอ้ย ชื่ออะไรนะตัวนี้แมว
แมวน้ำ
โอ้ยแมวน้ำ อุ๊ย หิวมากเนอะ
พักก่อนลูกพักก่อนเดี๋ยวไม่สบายพักเดียวเดี๋ยวจุกอย่าดึงมากลูกเดี๋ยวขาดอีก ตังไม่มีซื้อนะลูกจุกอะแพงนะ แปดสิบไอคอนสามร้อยกว่าจุกเนี้ย พี่เอหา
ทำไมมันแพงจังเอ๋เอ๋เคยซื้อราคาถูกกว่านี้
ไอคอนมันมีชื่อ ไอคอนมันมีชื่อ เดี๋ยวที่ลูกเป็นคิวหน่อย
นี่ อันนี้ตัวชื่ออะไรนะ เสือเสือ ชื่ออะไรเสือปลา
เดี๋ยวป่า เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
เสือปลา เออตั้งชื่อง่ายๆเสือเหลืองเสือปลา แมวน้ำ
ไม่ร้อง แม่บอกว่าห้ามร้อง จะปาก พักก่อนเดี๋ยวให้กิน